เพราะคำว่าปลอดภัย คือสิ่งที่เราให้ความสำคัญ เพราะคำว่าปลอดภัย คือความใส่ใจและห่วงใยของพวกเรา เพราะคำว่าปลอดภัย คือการแสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อสังคม ในวันที่เราต้องเผชิญหน้ากับวิกฤต ที่ไม่มีใครคาดฝัน ความปลอดภัยทั้งสุขภาพกายและจิตใจ เป็นสิ่งสำคัญมากที่สุด และความปลอดภัยนี้ เริ่มต้นได้ที่ตัวเราก่อนครับ
เข็มแรกผ่านฉลุยค่ะ
ฉีดแล้วนะคะ
เพื่อคนที่เรารักมาฉีดวัคซีนกันเถอะครับ
แค่มดกัดเองค่ะ มาฉีดกันนะคะ
เพราะคำว่าปลอดภัย คือจุดเริ่มต้นของทุกๆความมั่นใจ We have been vaccinated.